เราเจอหอยเม่นไปเร็ว
หอยเม่นหอยเม่น
แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
ไหนวลินจะไปนั่งตรงไหนก่อน นี่นะคะ เรามาลองข้าวต้มมัด แล้วก็อันนี้เป็นเค้กชาไทย แล้วครับค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ น้องหนูค่ะ
<laughs> ครับ <laughs> ระวัง อย่าเพิ่งลงไปลูกร้อน
เดี๋ยวนั่งมันนี้ก่อนค่ะ ไปเข้าห้องพักก่อน เปลี่ยนกางเกงก่อนไหม
น้ำมันไม่ลึกเลยอ่ะ
น้ำไม่ลึก
ไม่เลยค่ะ ถ้าไปฝั่งนู้นก็ลึกนิดนึง
เห็นไหมไปเล่นคนเดียวไม่ได้ต้องรอแม่ด้วย เข้าใจไหม
มันจะเล่นฝั่งที่มันไม่ลึกค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะ ไม่ห่วงค่ะ ห้องน้ำ โอ้โห พอตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้พ่อ เอากระเป๋าเข้ามาเลย โอ้โห มีห้องน้ำ outdoor ด้วยจ้า เป็นไง มีห้องน้ำ outdoor indoor อ่างล้างหน้า สภาพลงจากเครื่อง มาเมื่อกี้แล้วก็ต่อเรือสุดยอด สภาพไม่ไหวเลยจ้ะ
แต่งตัวแล้วชุดอยู่ไหนก็ไม่รู้
หนูไปช่วยพ่อยกกระเป๋าสิ ไหนล่ะ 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 เป็นไงสวยไหมโอ้อันนี้วิวห้องพักของเรา ว้าว Hello Hello ค่ะทุกท่านวันนี้เราจะทำการเช็คเอาท์จากที่พลับพลารีสอร์ทแล้วนะคะ ก็ขอรีวิวว่าที่พลับพลารีสอร์ทนะคะ พนักงานเนี่ย บริการดีประทับใจมาก พูดจาเพราะนะคะ มีรถไปรับถึงท่าเรือนะคะ ถ้าใคร มาเที่ยวเกาะหมากนะคะ แม่บีแนะนำเลยนะคะว่ามาพักที่พลับพลารับรองไม่ผิดหวังค่ะ ส่วน มีอาหารนะคะ อาหารคือรสชาติดีดีมากๆเลย เมื่อวานแม่บีสั่งปูคือสดมาก คือยกให้ปูเป็นอันดับหนึ่งเลยอาหารนะคะ ก็ไม่ได้แพงมากราคาก็คือเหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วก็ ส่วน ข้อเสียนะคะ จะว่าไม่มีก็ไม่ได้นะคะ ทุกท่านเห็นทางเดินไม้นี่ไหมคะ ก็คือมันไปไม่ถึงทุกห้องค่ะ เพราะห้องที่เขาเลือกให้แม่บีนะคะ ก็จะเป็นห้องที่ อยู่ไกลสุด จากที่บริเวณล็อบบี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนตัวมากๆที่ หาดนี้ทั้งหาดนะคะ ก็คือไม่มีโรงแรมไหนแล้ว ก็คือมีแต่ที่พลับพลาที่เดียวนะคะ ก็คือความเป็นส่วนตัวนี่คืออันดับหนึ่งเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือทางเดินไม้มันไปไม่ถึงห้องเรานะคะ ถ้า ตอนกลางคืนนะคะ เมื่อวานแม่บีก็ไปกินข้าวตอนประมาณ6 โมงเย็นเนาะ แล้วก็คือลืมเปิดไฟ หน้าห้องไว้ โอ้โห เกือบเข้าห้องผิดแล้วค่ะทุกคน แต่โชคดีก็คือช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยเข้าไปยืนหน้าห้อง แล้วพบว่าไม่ใช่ห้องตัวเองก็เลยรีบกลับออกมา ก็เนี่ยค่ะ คือเขาน่าจะลืมเปิดไฟทางเดินให้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราสับสนเล็กน้อยนะคะ มันมืดด้วยเนาะ แต่เขาก็คือมีไฟ ส่องสว่างนะคะ แต่ก็คือไม่ได้มาก ไม่ได้ทั่วทุกจุดนะคะ แต่ก็มีนะคะ แต่นั่นแหละ มันส่องสว่างไม่เยอะ มันเป็นโซลาร์เซลล์ด้วย ไม่รู้ว่าโซลาร์เซลล์มันบางตัวมันก็ ไม่ค่อยจะ สว่างเท่าไหร่ อ่ะ มันก็เลยทำให้เรา สับสนด้วย <laughs> โอเค สำหรับรีวิวที่พักที่แรกนะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะรีวิวที่พักที่อื่นๆให้ คืออันนี้ไม่ได้หน้าม้านะคะ ทุกท่านจ่ายเองอะไรเองหมดเลย จองเองด้วยนะคะ เลือกเอง โอเค ก็ให้ดูวิวนะคะ รอบๆทะเลเนาะ ตอนนี้น้ำขึ้น ไป เดี๋ยวเราไป รอรีวิวที่พักที่2กันเลยค่ะ ไป ที่พักที่2ของเรา ไปดูกัน อุ้ยมีกลิ่นหอมๆอะไรเนี่ย โอ้ นี่นะคะ ที่พักที่2ของเรานั่นก็คือ พรหมภักดีรีสอร์ท โอ้ มีเตียงเล็กให้น้องโมลินด้วย โอ้ หอมดอกไม้นี่หรือเปล่า
ใช่
ใช่เหรอ ว้าว อ๋อห้องน้ำ โอเคค่ะน้ำอุ่นไหมจะเป็นห้องเล็กๆวะ โอ้ นี่ตะกร้า ที่ไว้ของตู้เสื้อผ้านะคะ เข้าได้เลยลูก โอ้ ที่พักของเรามีปลาด้วยเห็นไหมคะ นี่เห็นปลาไหม
ปลาสีดำเหรอ
มีปลาด้วยหลายตัวเลย
ว้าว
นี
จะปลามาเที่ยวที่นั่นเหรอ
่ นี่ โอ้ หาดทรายสวยมาก ชอบไหมคะน้องมูลิน
ค่ะ อืม ที่อ้ออยู่เลย นกค่ะ
นกเหรอคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะขามนะคะ ทรายคือนิ่มมาก น้ำก็ใสมาก ไม่มีใครเลย อาเช ไปได้ โอ้น้ำเป็นไงบ้างน้ำ ไปเลย ลงเลย
มาดำน้ำอ่ะ เอาแว่นตามาดำน้ำอ่ะ น้ำมันเค็มไหมลูก เอาหมวกก่อน
เรามาเดินตรงทางเดินใช่ไหม เราเจอหอยเม่นไปเร็ว
หอยเม่นหอยเม่น หอยเม่นแล้วก็มีน้ำด้วยอ่ะ
อยู่เกาะขามค่ะ ลมแรงมาก เดี๋ยวเราพาไปดูหอยเม่นกัน
นี่หอยไม่มี
มีสีดำๆคือหอยเม่นคืออูนิเมืองไทย ดูสิคะหอยเม่นเยอะมากเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ นี่ทุกคน ตอนนี้แม่บีพามาดูทะเลแหวกนะ เห็นไหม ตรงนี้เป็นเนินทรายหมดเลย ดูสิ เนินทรายไปถึงตรงนู้นเลย โอ้โห ทรายนะนี่ ตอนนี้เรามาเจอหอยสดๆ หอยแครงสดๆ เราหามาได้
มันกำลังให้มันกินข้าวกินน้ำกันอยู่
อ๋อ นี่มารินเอาข้าวมาให้มันกินเหรอคะ ที่เป็นทรายเนี่ย
เราต้องเอาน้ำให้มันแล้วก็เอาทรายมาโรยๆ
ถ้าสมมุติมารินลองทำให้มันหุบได้ไหมแม่อยากเห็นตอนมันหุบ มารินแม่อยากเห็นตอนมันหุบ
มันจะขุดเร็วๆแล้วมันก็จะไปแต่งตัวมันจะกลัว
อ่ะลองดิลองดิ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงมันหุบไปแล้ว
ฮะ
อืม ว้ายโมลินได้มาแล้ว
แน่ๆเลยอ่ะหมึกได้ไง
เออ โมลินชอบกินหมึกเหรอคะ
หมึกเล็ก
โอ้แต่พ่อทอยยังไม่ได้เลย
รอก่อน
รอก่อน
พี่เขาจับมาได้แล้วเราก็ต้องได้กินหอยเล็กของพี่เขาแหละทำไมตกไม่เป็นอ่ะ
<laughs>